สวัสดีครับทุกท่าน คลิปนี้สสสส ขอนำเสนอประโยชน์ทางสุขภาพคัดสรรเพื่อทุกท่าน ขอแนะนำอาหาร2ชนิด เราทุกคนควรกินประจำทุกสัปดาห์ ทุกวันก็ได้ ลำดับแรกถั่วลิสงครับ เหมือนกันกับลำดับที่2คือ ดีต่อสุขภาพหลายอย่างหลายประการ เป็นแหล่งโปรตีนทั้งคู่ ให้แร่ธาตุอาหาร วิตามิน สารต้านอนุมูลอิสระ ไขมันดี และอีกหลายๆอย่าง ราคาประหยัดความปลอดภัยสูง กินดิบก็ได้ แกะถุงเปิดฝา กินได้เลยไม่จำเป็นต้องผ่านกระบวนการใดๆอีก จะไปประกอบอาหารอย่างอื่นก็ย่อมได้สำหรับถั่วลิสง แกะจากถุงล้างน้ำกินดิบเลยก็ได้นะครับ แต่รสชาติธรรมดาเหลือเกิน ทั้งสองอย่างเก็บได้นาน ถั่วลิสงใส่ตู้เย็นก็ได้นานขึ้น ไปแคมปิ้งก็สะดวกทั้งคู่ อาหารของคนไทยมีถั่วผสมอยู่น้อย เป็นส่วนประกอบอยู่น้อยสำหรับผมเพื่อประโยชน์ทางสุขภาพ คนอื่นไม่ใส่ถั่วลิสงเราใส่ได้ครับเพื่อประโยชน์ทางสุขภาพ ไฟเบอร์ก็เยอะเยอะมากกระทั่งหลังกินไปแล้วก็ต้องหิวน้ำกันสำหรับปลาซาดีนหรือปลาแมคเคอเรลคุณค่าใกล้เคียงกัน ส่วนตัวผมว่าซาดีนอร่อยกว่า แม่แนะนำกันแบบนี้ซาดีนอาจจะขายดีขึ้นแซลมอนมีไขมันดีมี DHA ซาดีนก็มีแมคเคอเรลก็มี ไม่จำเป็นต้องกินแซลมอน ถูกไหมครับ ถูกกว่ามากด้วย ผู้ใหญ่ทั่วไปกิน 85 กรัมของปลาทั้งสองนี้ 2 ครั้งต่อสัปดาห์ ก็ดีก็เพียงพอแล้วครับ วันอื่นกินโปรตีนอื่นเช่น โปรตีนเนื้อแดง ประโยชน์ของถั่วและปลาอ่านได้ด้านล่าง สวัสดีครับ